มนต์คาถาที่คนอาจคิดว่าไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่นำเสนอคลิปนี้เพราะอยากบอกว่าโลกใบนี้กว้างใหญ่ สิ่งที่เราไม่รู้จัก สิ่งที่เราไม่เคยเห็น อาจมีหรือไม่มีก็เป็นได้ทั้งสองอย่าง ถ้าคนไหนฉลาดเขาจะไม่รีบด่วนสรุป เพราะเขาจะฟังก่อนแล้วค่อยหาเหตุหาผลกันอีกที จะเชื่อหรือไม่ เราไม่ว่ากันครับ เพราะ เราต่างมีวิจารณญาณกันอยู่แล้ว หากไม่ชอบก็ ทางใครทางเขา ทางเราก็จะขอบพระคุณมากๆ เพราะความไม่เชื่อก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีสิทธิ์ไปหยาบคายต่อผู้อื่นเขาได้ อันนี้ต้องเข้าใจนะ ผู้เจริญแล้วเขามักให้เกียรติผู้อื่นเสมอ มนต์คาถาที่ใครๆหรือบางคนอาจคิดว่าไม่มี แต่ก็มี อันนี้ต้องเข้าใจนะ เวลาพวกเรานำเสนอไปบางคนบอกโอ้คาถาอย่างนี้ไม่มีคาถาอย่างนั้นไม่มีหรอก อันนี้อยากจะให้เข้าใจก่อนว่าเราไม่สามารถเห็นทุกซอกมุมบนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้น หากเราไม่เคยเห็นไม่เคยทราบมาก่อน ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าจะมีหรือไม่มี คาถาหมากตาลอ่อน หมากตาลก็คือลูกตาลนะ ในภาษาภาคกลางเขาก็เรียกว่าลูกตาลอ่อน หมากตาลอ่อนนะภาษาอีสานเขาเอ่นว่าหมากตาลอ่อน อโจพยสิกะ ระวาเตหิ ระคะหะริชาริชา วรทัตถะ โสภยัง มาระชินะ คาถานี้ท่านว่าให้เสก3จบหรือ7จบ เป่าไข่เป่าฟก ก็คือเอาไว้รักษาอาการ ฟกบวมนะ เป่าไข่เนี่ยก็หมายถึงว่ามันบวมขึ้นนะ ไม่ได้เป่าไข่อย่างอื่นนะครับ หมายถึงว่า เป่าตรงจุดที่มันบวม แล้วก็จะยุบลง อันนี้ก็คือเหมือนร่างกายเราอาจจะเกิดฟกบวมที่ไหนสักแห่งหนึ่ง พอเสกเป่าเสร็จแล้วเชื่อว่าจะยุบลงอาการก็จะดีขึ้นอะไรประมาณนั้น หากเสกใส่ฝ่ามือ7จบ แล้วไปตบต้นกล้วย กล้วยที่กำลังจะออกปลีก็จะบังเกิดอาการเหี่ยวเฉาลงได้ นะถ้าคาถานี้นะครับใช้ให้ถูกวิธีท่านบอกนะเอาไว้รักษาคนอย่าไปแกล้งคน นะท่านห้ามเสกใส่ฝ่ามือแล้วไปตบนมสาวนะ เพราะนมสาวจะแฟบลงอันนี้ท่านไม่แนะนำนะครับอย่าไปทำร้ายเขาเลยไปตบตรงไหนก็หดลงเล็กลงอะไรประมาณนั้น คาถาแบบนี้นะ คุณอาจจะคิดว่ามีเหรอ พวกเราก็คงไม่ตอบแต่มีตำราเขียนเอาไว้นะท่านให้ยกครูวันอังคารขันห้าเงิน6 บาท และเคยสังเกตไหมครับว่าส้มตำบางเจ้า ตำแจ่วของบางคนเนี่ยพริกสดๆจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่ง ที่ไม่ยอมเด็ดขั้วพริกออกเคยสงสัยไหมครับบางคนอาจจะว่าไม่สะอาดไม่สวยงาม นะเขาก็จะมีคนประเภทหนึ่งที่ไม่ยอมเด็ดขั้วพริกออกจะทำกินทั้งที่ขั้วพริกยังอยู่ เขาจะไม่ยอมเด็ดออกเลยนะหากเป็นบางคน คงเด็ดออกด้วยเหตุผลสารพัดนะ แต่ถ้าคนมีความเชื่อส่วนตัวเขาจะไม่ยอมเด็ดออกนะ รู้ไหมว่าทำไม เพราะมีความเชื่อหนึ่ง ที่เชื่อกันว่า หากกินพริกทั้งที่ยังไม่เด็ดขั้วพริกออกกินแบบไม่เด็ดขั้วนะจะไปทำแกงทำตำอะไรก็แล้วแต่คือเขาจะไม่ยอมเด็ดขั้วออกอาจจะขั้นตอนการปรุงกระบวนการทำอาหารนั้นหลุดไปตอนนั้นก็ไม่เป็นไร แต่ช่วงที่เขาหยิบไปเขาก็ยังไม่ยอมหักออกท่านว่าสามารถป้องกันคุณไสยได้ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อของบางคนเป็นความเชื่อของผู้ที่เล่นของไสยศาสตร์ในสมัยโบราณคุณตาของผู้เล่าคนหนึ่งท่านจะไม่ยอมเด็ดขั้วพริกออกหากลูกหลานทำกับข้าวให้เนี่ย ไปเด็ดออกท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ถ้าท่านทำเองนี่ ท่านจะไม่ยอมเด็ดคุณตาของผู้เล่านะครับท่านจะเป็นแนวเมตตามหาเสน่ห์แล้วก็ อยู่ยงคงกระพันนะคุณตาของผู้เล่าเนี่ยครับ ท่านมีสองวิชานี้ที่ติดตัวตลอดเวลากระทั่งจนท่านเสียเนี่ย ฟันก็อยู่ครบทุกเล่มไม่มีหลุดไม่มีหายไปไหนอยู่ครบหมด ท่านสอนว่าการกินแบบนี้ป้องกันคุณไสยได้โดยไม่ต้องท่องมนต์คาถาเป็นลักษณะที่เรียกว่าเคล็ดความเชื่อคนโบราณที่เขาพกของดีของขลังหรือในแนวไสยศาสตร์ติดตัวเนี่ย เขาจะสอนลูกสอนหลานเอาไว้ผู้หญิงก็นำไปใช้ได้ผู้ชายก็นำไปใช้ได้ เคล็ดคือไม่เด็ดขั้วพริกไม่ว่าจะเพิ่งเด็ดจากต้นมาหรือ ซื้อมาจากตลาด เม็ดไหนที่ขั้วหลุดก็แล้วกันไป เม็ดไหนยังอยู่ก็ เลือกใช้เม็ดนั้นก่อนก็ได้ไม่เป็นไร แต่เขาจะไม่เด็ดออก อันนี้ก็แล้วแต่การยึดถือของแต่ละคนนะ เราไม่ว่ากันนะครับ จะเชื่อหรือไม่จะใช่หรือเปล่า มันเป็นเรื่องของวิจารณญาณ นำมาเล่าสู่กันฟัง พอเป็นความรู้พอให้ได้เล่าต่อ เล่าให้รู้ ไม่ได้เล่าให้เชื่อ และพวกเราก็มีมนต์คงที่ใช้ปลุกเสกพริกกิน เชื่อว่าจะบังเกิดการอยู่ยงคงกระพัน ท่านบอกว่ากินแล้วคง คำว่าคงเนี่ย ในสมัยโบราณเขาจะพูดแค่นี้แหละ แต่จริงๆมันก็คือการอยู่ยงคงกระพัน ฟันแทงไม่เข้า มนต์คงพริกน้อย โอมสัพพคาทันติ จะเกวราทุระโตทุระโตสวาหะ ท่านว่าให้เอาพริกน้อยมาปลุกเสก3จบหรือ7จบ ควรจะรำลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ แล้วก็ตั้งนะโม3จบจากนั้นก็ท่องไป3จบ7จบก็ว่ากันไป แล้วก็ กินพริกนั้นเข้าไป เม็ดเดียวก็ได้3เม็ดก็ได้นะ เชื่อว่าให้อิทธิคุณในด้านอยู่ยง ท่านว่าแบบนั้นนะครับ แต่ท่านไม่ได้ระบุเอาไว้ว่าพริกน้อยนี้เป็นพริกประเภทไหน อาจจะเป็นพริกเม็ดเล็ก หรืออาจจะหมายถึงพริกหนุ่ม อันนี้ท่านก็ไม่ได้ระบุเอาไว้นะ มนต์ลักษณะนี้เท่าที่ผู้เล่าทราบ ผู้เล่าเชื่อว่าเมื่อข้ามคืน หรือมีการขับถ่ายออกมาฉี่ออกมา อานุภาพความเข้มขลังก็จะลดลง นี่อาจเป็นไปได้นะ มนต์ลักษณะนี้นะครับ มนต์เป่าตาแดง โอมขิงลัวมาเป่าตาแดง โอมขิงแข้งมาเป่าตาสอน เป่าให้ตกสิ่งเปลือกกอก เป่าให้ลอกสิ่งเปลือกเปื่อย โอมสหายวะ ครูนี้ท่านว่าให้อมกระเทียม แล้วท่องคาถา3จบหรือ7จบ เชื่อว่าใช้เป่ารักษาอาการตาแดง ยกครูวันอังคารขันห้าเงิน3สตางค์ อันนี้เป็นมนต์ที่คนสมัยโบราณเขาใช้รักษากัน สมัยนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วล่ะ ตาแดงอาจจะหลงเหลืออยู่บ้าง แต่ก็ไม่มากมาย สมัยที่ผู้เล่ายังเด็กนั้นก็ถือว่า ระบาดหนักอยู่พอสมควร เห็นบ่อยมากก็คือการรักษาด้วยการเสกเป่านั่นแหละครับ บางเจ้าเขาก็อมกระเทียม บางเจ้าเขาก็อมหมากอมพลูอันนั้นก็ เหมือนน่าจะมีหลายครูอยู่ในคาถาของการเป่าตาแดง แล้วก็เป่าคางทูมเป่ากำเริดนี้ อันนั้นก็แล้วแต่ว่าเขาสืบทอดกันมายังไงเนาะ แล้วเรื่องราวนี้เป็นเรื่องของสมัยเก่านะ โปรดอย่าเอามาเทียบเคียงกับยุคปัจจุบัน จะว่าไปแล้วการทำนา ก็มีมนต์คาถานะครับ ในสมัยก่อนนะผู้เราเป็นเด็กผู้เราก็เคยเห็นคุณตาคุณปู่เนี่ย เวลาเขาจะเริ่มทำนาที เขาก็จะเลือกวันเวลานะ วันไหนจะเปิดเล้านะภาษาชาวบ้านเรียกเล้าไม่ใช่เล้าไก่นะเล้านะ เล้าตัวนี้หมายถึง ถ้าเป็นภาษาภาคกลางก็เรียกว่ายุ้งฉางนั่นแหละนะ แต่มันไม่ได้ใหญ่เท่ายุ้งฉางมันแค่เล็กๆแบบครอบครัว ตามบ้านนอกนะ เขาก็จะมีเลิกมียามเปิดฝา ยุ้งฉางของเขาเอาข้าวปลูกออกมาแช่อะไรเขาก็ว่าไป จะลงไถ รอบแรกเนี่ยจะลงวันไหนจะลงวันอะไร เขาก็จะเลือกลงผู้เฒ่าผู้แก่จะมอบหมายให้ลูกหลานเนี่ยให้ลงวันนั้นเขาจะเลือกวันให้นะถ้าตามที่เข้าใจสมัยก่อนนะครับแต่ยุคนี้เขาไม่ถือกันแล้วแทบจะเรียกได้ว่าเอาตามฤกษ์สะดวกนะอันนี้คือเล่าสู่กันฟังเนาะสมัยก่อนนะครับเขาจะส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกเป็นวันพฤหัส นะเท่าที่เคยทราบนะก็เหมือน เปิดเข้าไปตักข้าวเปลือกในเล้าเนี่ยเอามาแช่ให้เป็นต้นกล้าเอาไว้หว่านในนาเนี่ยเขาจะเลือกเอาวันที่ วันดีก็คือเลือกเป็นวันพฤหัสนะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นส่วนวันอื่นก็แล้วแต่ความเชื่อของใครของเขาคนโบราณบางท่านเนี่ย เปิดแล้วต้องยกขันห้าด้วยนะ ขันห้าของเขาเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากก็จานหนึ่งใบ นะใช้แทนขันนะถ้าไม่มีขันนะหรือจะเป็นขันเลยก็ได้แล้วก็ดอกไม้ห้าคู่ เทียนห้าคู่แค่นั้นแหละเขาก็ยกไปเขาก็จะมีคำพูดมีคำอธิษฐานของเขาอันนั้นเราก็ แล้วแต่ครูบาอาจารย์เขาจะบอกสอนกันมายังไงนะ ที่เขาอธิษฐานเพื่ออะไรเพื่อให้ผลผลิตอุดมสมบูรณ์แม้จะเกิดภัยแล้งเท่าไหร่ก็ขอให้ได้ข้าวในปริมาณที่มากกว่าชาวบ้านเขานะเวลาไปหมาข้าวเนี่ยหรือจะเพาะเมล็ดข้าวเปลือกเนี่ย ไม่ใช่หมาข้าวสารนะครับเป็นข้าวเปลือกที่จะต้องเขาเรียกว่าข้าวปลูกนะข้าวเปลือกที่เอาไปแช่แล้วเพื่อให้มันงอกแล้วจะไปทำการปักดำอันนี้พูดถึงนาดำนะไม่ใช่นาหว่านนะครับ เขาก็จะมีคาถามาเข่าเขาเรียกว่าคาถามาเข่า มาข้าวตัวนี้ก็คือหมาข้าวเปลือกนะเพื่อจะเอาไปเพาะปลูกต่ออีกที ยะถาสาลีเอกพีชา นี่คือคาถาที่เขาใช้เสกน้ำมนต์ ยกครูวันพฤหัสบดีขันห้า ท่องคาถานี้108จบปลุกเสกทำน้ำมนต์ แล้วเทลงตรงที่แช่ข้าวเปลือก เชื่อกันว่าข้าวจะงอกทุกเม็ดและจะเจริญงอกงามเมื่อยามปักดำท่านว่าแบบนั้นนะเมื่อปลูกเสร็จสมบูรณ์เขาก็จะมีคาถาล้อมข้าวก็คือปลุกเสกคาถาล้อมข้าวป้องกันข้าวไม่ให้ถูกรบกวนจากสัตว์ อันนี้เขาก็จะมีคาถาอีกทีนะ คาถาล้อมข้าวนี่ก็เหมือนว่าเป็นรั้วป้องกันไม่ให้ มีการรบกวนจากสัตว์หรือคนนะ ก็อาจจะแบบว่า มีอะไรมาใกล้มีคนมาใกล้หรือมีสัตว์มาใกล้ก็เลย เหมือนจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างดลใจให้ปรับเปลี่ยนทิศทางออกไปอะไรประมาณนั้นนะคาถามีอยู่ว่า กิโลมังกะเวนินจะ ท่านว่าให้ปลุกเสก108จบ ในตอนหว่านข้าวในนานะหว่านข้าว อันนี้ขั้นตอนหว่านกล้านะครับ แช่ข้าวเปลือกมาแล้วมันก็จะงอกพร้อมหว่านในลักษณะนั้น ลักษณะเป็น นาดำนะครับ สมัยก่อนนี่เขาก็ใช้คนดำนานะแถวบ้านผู้เล่านะครับเขาไม่ใช่นาหวานนะสมัยก่อนจะต้องไปดำนาช่วยกัน ใช้แรงกันอะไรประมาณนะหรือจะเรียกว่าลงแขกก็ใช่นะ การหว่านนี่ก็ปลุกเสกไปแล้วก็หว่านไป พองอกเงยจะเป็นต้นกล้าที่พอจะไปปักดำเนี่ย เขาก็จะมีขั้นตอนอีกนะ ปักอันนี้คือการปักดำวันแรกนะ ภาษาอีสานภาษาท้องถิ่นเขาจะเรียกว่าปักแหก ปักกกแหก ปักแหกดำหน้านะเขาจะพูดประมาณนี้ถ้าจะแปลความหมายก็คือเริ่มต้นฤดูกาลปักดำ วันแรกนะวันพฤหัส โดยกล้าข้าวนั้น14กอ ตั้งแต่เริ่มปักต้นแรกไปจนถึงต้นสุดท้ายก็คือมีทั้งหมด14กอนะ14กอก็กอเล็กๆเนี่ยขนาดที่เราจะจิ้มลงไปทีหนึ่งจิ้มลงไปทีหนึ่ง แล้วก็เขาก็จะมีมนต์คาถาด้วยนะครับตั้งแต่เริ่มเสียบเข้าไปครั้งแรกนั่นนะปักดำต้นแรกเลยนะเขาจะมีมนต์คาถาก็จะประมาณว่า ให้นี่ให้กำขวาหน้านี่หน้าเท้าทุ่ม เท้าทุ่มให้กูมาแหกหน้ากูจักแหก พญาให้กูมาแหกให้กูจักแหก ปักกกนี่ให้กูได้ง่วแม่ไล่ ปักกกนี่ให้กูได้ควายเขาซองปักกกนี่นกจิบโตตาบอดให้บินหนี ปักกกนี่นกจอกโตตาแหวนให้บินหนี ปักกกนี่แม่งแข้งโตหูย่ำกกเข่าให้บินหนี ปักกกนี่ให้ได้ข้องเก้ากำ ปักกกนี่ให้ได้ค้ำเก้าหมื่น ปักกกนี่ให้อวนเข่าหมื่นมาเหยีย ปักกกนี่ให้ม่านใหญ่ทอม่านอ้อย ปักกกนี่ให้ม่านน้อยม่านเล่า ปักกกนี่ให้กูได้เป็นเศรษฐีเฒ่า โอมสหุม เขาก็จะท่องไปเรื่อยๆปักไปเรื่อยๆ14ต้นนั่นแหละปักให้เสร็จภายในการท่องให้จบพร้อมๆกัน ก็คือเริ่มปักกล้าต้นแรกก็ท่องไปจนกว่าจะครบหมดจบนะก็คือเขาเรียกว่า ปักแหกปักเสร็จปุ๊บท่องก็ต้องจบพอดีประมาณนั้นสูสีกันนะ อันนี้เฉพาะที่เราเตรียมเอาไว้นะที่เหลือก็วันดำนาวันอื่นก็ว่ากันไปปกติ อันนี้คือมนต์กกแหก มีตำราหนึ่งแล้วก็จะมีมนต์กกแหกอีกตำราหนึ่งนะครับ จะใช้เหมือนกันแต่ท่องไม่เหมือนกัน ก็คือใช้ต้นข้าว14ต้นเหมือนกันแล้วก็เริ่มปักวันแรกก็ท่องมนต์ไปด้วยจนกว่าจะจบจนกว่าจะครบ14ต้นนะเขาเรียกว่ามนต์แหกเข่า ปักกกนี่พุทธรักษาปักกกนี่ธรรมรักษาปักกกนี่สังฆรักษา ปักกกนี่เพิ่นเสียให้กูได้ปักกกนี่เพิ่นให้ให้กูมี ปักกกนี่ให้ได้หมื่นมาเหยีย ปักกกนี่ให้ได้หมื่นเยี่ยพันเหล่าปักกกนี่ขวัญเข่าให้มาโฮม ใช้แบบเดียวกันต้นกล้า14ต้น พร้อมปักดำ ปักไปดำไป ท่องมนไปก็จะมีคนเดียวที่เป็นคนทำนะคนอื่นเขาก็จะไม่ทำเขาก็เหมือนเราเบิกเลิกเบิกเอา เลิกมงคลอะไรประมาณนั้นนะก็เชื่อว่า ข้าวกล้าก็จะ งอกงามงอกเงยเขียวขจีได้ผลผลิตเต็มที่ท่านว่าแบบนั้นนะนาอื่นไม่มีน้ำจะท่วมจะแล้งอะไร อย่างน้อยๆผลผลิตเราจะดีกว่าชาวบ้านเขา ได้ข้าวมากกว่าอะไรประมาณนั้น แล้วก็ชาวนาก็ยังมีอีกหลากหลายขั้นตอนนะ ตั้งแต่ข้าวออกหน่อก็ต้องมีมนต์กันศัตรูพืชนี่ก็มีมนต์ไล่หนูนี่ก็มีมนต์ไล่แมลงนี่ก็มี แล้วก็มีอีกหลายๆมนต์นะมนต์คาถานะ ที่ท่านคิดว่าอาจจะไม่มีแต่ก็มีความเชื่อนะอันนี้คือเรื่องของมนต์ในขั้นตอนพิธีการทำเกษตรนะ ยังไม่ได้กล่าวถึงพิธีขั้นตอนที่ต้องไปเลี้ยง ผีปู่ย่าตายายผีไห้ผีหน้าอันนั้นก็ว่าไปอีกมุมหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นก็คือ เราจะเลี้ยงเราจะบนบานศาลกล่าวอะไรมันก็เป็นเรื่องของวิธีการแต่ละส่วนบุคคลนะครับ เพราะผืนดินบางที่เนี่ยอาจจะขลัง และแรงกว่าผืนอื่นก็เป็นไปได้อันนี้ก็เรื่องของความเหลือเชื่อก็ว่าไปอีกมุมหนึ่งนะอันนี้ เราเล่าสู่กันฟังใครสนใจก็ว่ากันไป ใครไม่สนใจก็เราไม่ว่ากันครับ เล่าให้ฟังไม่ได้เล่าให้เชื่อนะ คาถาขึ้นภูเขาไม่เหนื่อย มนต์คาถาบทนี้ข้อมูลระบุว่าเป็นของท่านอาจารย์สัง ล่ำลือกันว่าท่านเสกคาถานี้ขึ้นเขาภูมะโรงคนอื่นที่หนุ่มกว่าเหนื่อยกันสายตัวแทบขาดแต่ท่านสูงอายุมากกว่า กลับไม่รู้สึกอะไรเลย ตำราบันทึกบอกเอาไว้ประมาณนี้นะ แต่ผู้เล่าไม่ทราบว่าภูมะโรงที่ว่านี้อยู่จุดใด หากจะถามผู้เล่า ในการเกี่ยวโยงกับภูมะโรงนี้ เขาไม่ได้ระบุเอาไว้ แต่เท่าที่หาข้อมูลได้ และจะถามว่าภูมะโรงมีที่ไหนกันบ้าง มีข้อมูลเท่าที่ทราบว่ามีชื่อคล้ายกันอยู่ที่ตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ สถานที่นี้เรียกว่าวัดป่าภูมะโรงหลวงปู่มั่นท่านเคยไปนั่งวิปัสสนา และทุกวันนี้เขาก็ยังมี ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะ วัดป่าภูมะโรงตรงนี้นะครับ แล้วก็ภูมะโรงอีกที่หนึ่งอยู่ที่แขวงจำปาสักลาวใต้ นะเพราะผู้เล่าไม่ทราบว่าบทคาถานี้เกี่ยวเนื่องกันตรงไหนยังไงแต่จะถามว่ามีภูมะโรงไหนบ้างผู้เราก็หาข้อมูลมาให้นะ แต่เขาไม่ได้ระบุนะว่าอาจารย์สังเนี่ยอยู่ภูมะโรงไหนนะครับ คาถาขึ้นภูเขาไม่เหนื่อย ท่านให้ตั้งนะโมสามจบแล้วเสกคาถาสามจบ เสขาธัมมาอเสขาธัมมาเนวเสกขานา เสขาธัมมา ท่านให้เสกสามจบถมน้ำลายใส่ฝ่ามือทั้งสองข้าง แล้วลูบลงที่ขาขวาสามครั้ง ลูบลงนะลูบแล้วก็ให้มันลงไปสามครั้ง จากนั้นท่านให้เสกมนต์นี้อีกสามจบ หลังจากที่ลูบขาขวาเสร็จแล้วนะก็มาพนมมือเสกอีกสามจบแต่คราวนี้ไม่ต้องตั้งนะโมสามจบนะ เสกให้ครบสามจบแล้วก็ถมน้ำลายใส่ฝ่ามือมากน้อยก็แล้วแต่ อันนั้นท่านไม่เน้น แล้วก็ลูบลงขาซ้ายสามครั้ง ท่านว่าเข้าป่าขึ้นเขาไม่เหนื่อยไม่ล้าพละกำลังไม่ถดถอย หลังจากที่ใช้คาถานี้นะอันนี้ก็ เป็นเรื่องราวของตำราที่บันทึกเอาไว้ ไม่มีข้อมูลระบุว่าจะให้ยกครูยกขัน แบบไหนยังไงนะอันนี้พวกเราขอข้ามไปเนาะ คาถาธรณีเดือด สีหนาทัง ณท่านเตเตปริสาสุวิสารธาธรรมจักกังปวัตเตนติ ตำราบอกว่าให้เสก3จบหรือ7จบ แล้วกลั้นหายใจทืบตีน3เทือ ในตำราบอกว่าทืบตีน3เทือ ลักษณะนี้ก็คือเป็นมนต์อีสานนะครับ จะให้ความหมายก็คือว่าท่อง3จบ7จบแล้วก็ กลั้นใจกระทืบเท้า3ครั้งตรงที่เรายืนนั่นแหละ คาถานี้มีไว้เพื่อปรามผู้คนหมู่มาก เมื่อบังเอิญเกิดการโต้แย้งโต้เถียงชุลมุนวุ่นวาย เราต้องการให้ความสงบเราก็ท่องคาถานี้3จบแล้วกระทืบเท้า3ครั้ง เชื่อกันว่าทุกอย่างจะสงบลงโดยไว ก็เหมือนกับว่าโวยวายโวยวายอยู่ก็ไม่อยากจะเถียงกันแล้ว ความสงบก็จะมาเยือนอะไรประมาณนั้นนะครับ เป่าฝีเป่าภาค คาถานี้ใช้ในการรักษาผู้ที่เป็นฝี ภาคคำนี้อาจหมายถึงอาการเจ็บป่วยตามตัว ตามกระดูก บางครูใช้น้ำเหล้าเสกเป่า บางครูเสกเป่าปากเปล่า บางครูมีสมุนไพรหรือปูนขาวร่วมด้วย เสกหมากเสกพลูอะไรก็ว่ากันแล้วแต่บางครูนะครับบทคาถามีอยู่ว่า เป่าฝีเป่าภาค ซับกกซับกากแป้นไม่บากแป้นหมอหู้ห้า ย่อสองขากระแตลอดตำตำขางเถียงพะเนียงไถหักกาจับหลักโปโลมิโปโลแมบ ท่านว่าให้เสก3จบหรือ7จบ ลักษณะนี้น่าจะเรียกว่ามนต์นะครับ ไม่ใช่คาถานะ ครูบาอาจารย์ท่านเคยสอนเอาไว้ว่ามนต์ก็ส่วนหนึ่งคาถาก็ส่วนหนึ่งจะไม่เหมือนกัน อันนี้พวกเราก็ทุกวันนี้ก็ยังแยกไม่ออกเท่าที่ควรนะแต่ก็พอจะเดาได้บ้างนิดหน่อยนะ คาถานี้เขาจะไว้เป่าฝีเป่าภาคก็คือสมัยก่อนคนส่วนใหญ่เจ็บป่วยเขาก็จะเสกเป่ารักษากันเองตามแต่สะดวกนะครับ มนต์เป่าตาแดง ตำราบอกว่าใช้หมาก หรือพลูเป่าก็ได้ประมาณว่า เอาเข้าปากแล้วเคี้ยวจากนั้นให้ท่องคาถา3จบหรือ7จบ อย่าลืมตั้งนะโม3จบนะครับ มนต์เป่าตาแดง โอมตาแดงตาเกตาทอกโอมตาทอกยาสตอกตากู โอมสหายวะ ท่านว่าเมื่อท่องครบ3จบ7จบให้เป่าที่ตาข้างที่เป็นตาแดง เป่าแต่ลมอย่างเดียวนะท่านว่าอย่าให้เศษของขบเคี้ยวปลิวเข้าตาก็พอ ที่เหลือก็คายทิ้ง สมัยก่อนนี้คนเป็นตาแดงก็เยอะนะครับ คาถาเป่าตาแดงนี่ก็มีหลายครูเช่นเดียวกันนะ เสกเลี้ยงควายพี ควายพี คำนี้หมายถึงเลี้ยงให้อ้วน ขุนให้อ้วน ขุนให้สมบูรณ์แข็งแรงเวลาขายก็จะได้ราคาดี มนต์นี้ใช้ได้ทั้งหมูทั้งวัวทั้งควาย สัตว์เลี้ยงของเรานั่นแหละนะ คาถามีอยู่แค่3คำ ก็คือ โสภิตโต ท่านว่าหากเราซื้อวัวซื้อควายมาใหม่ๆ หรือหมูมาใหม่ๆสัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้ เข้ามาครั้งแรกเราเป็นเจ้าของวันแรก ถ้าอยากให้สัตว์เลี้ยงเราอ้วนท้วนสมบูรณ์ ท่านว่าให้เสกน้ำรดหัวสัตว์เหล่านั้นด้วยมนต์บทนี้3จบหรือ7จบ วัวหรือควายที่เราเลี้ยงนั่นน่ะ เขาก็จะซื่อสัตย์เขาก็จะรักเราเขาก็จะอ้วนท้วนสมบูรณ์สุขภาพร่างกายแข็งแรงเชื่อว่าแบบนั้น สำหรับคลิปนี้ผู้เล่านำมาฝากกันประมาณนี้ เชื่อว่ายังมีอีกเยอะยังมีอีกมากมายนำมาเล่าสู่กันฟังใครไม่เชื่อก็ส่วนหนึ่งใครจะเชื่อก็ส่วนหนึ่งเราไม่ว่ากันครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน ที่กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันเสมอมาพบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ